คือแกแกเป็นเสือ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนจ้ามาพ้อกับพี่แลมมี่ ESan reviews จ้าพี่น้องเมื่อนี้พี่แลมมี่พาพี่พาน้องมาส่งความสุขเด้พี่น้องส่งความสุขอันแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดปีใหม่ดอกส่งไว้ก่อนเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
มาดามเนาะอืม
เอาความสุขเฉพาะ เฉพาะอ่าวันว่างๆเฉพาะแบบ มื้อสะดวกเราเนาะ
แม่นเอ้ามื้อนี้เราอยู่กันไสเราอยู่กันที่อัน
บ้านสวนอับสรครับ
บ้านสวน
บ้านสวนอับสร
แม่น
บ้านสวนอัปสรนะคะ
บ้านสวนคุณหมออัปสรจ้ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแคมปิ้งน้อยๆจ้ะพี่น้องหลังจากที่อันมื้อเว้นนี่พากันไปขน
อืม แคมปิงเนาะ
ไปขนเฟียง
ขนเฟือง
เล่นว่าซั่นมาดามเพิ่นแล่นเอาญอเอาญอเอาญอแล่นตุ่มสินแล่น
เลื่อนไปก็เย่งไปอย่าแต่เฟืองต่อ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำได้บ่
พัก แสบ
พอวัดว่าโอ๊ยซะแม่นเสียบขาเตี่ยอันมาดามเนาะสิส่ำใดแต่เฮาสก็เสียบส่ำนี้ซั่นว่านะ
โอ้ ย งานไปก็เต้นโด่งเต้นโด่งเต้นโด่ง
อ้าวเด้อืม
ห่าวเห็นต่อไฟต่อเฟียง
อืม โอ๊ยตอนนี้อันเอ่อคุณจอห์นคาร์เตอร์แล้วกำลังเฮ็ดอันนั้นอยู่
โอ้ ไม่ค้างข้าวโป่ง
โอ้
โอ
หูจักอยู่ตัว
เอ้
ยโธ่
ดิ
อ DIY
มาดามฮอด
ฝีมือ
ด้วยนะ
หูจักข้าวโป่งเนาะ
ฝีมือขนาดเลยอะ
DIY
ฝีมือขนาด
ทำเป็นหมดเลยเนาะ
น้องเบียร์กำลังอันทุบกระเทียมอยู่วันนี้เฮาอันสิย่างเนื้อได้อพี่น้องมีมือมีมือมือนี่
เอา อ่า
มือนี่เมนูเฮามีหยังแหน่วะติเมนูเฮามีนั่นเจ้าเห็นบ่
อันผมนำเสนอนะครับ ผมนำเสนอตั้งแคมป์มื้อนี้ครับบ้านสวนอับสรสวรรค์
ไฟ อืม
เมนูของเฮามื้อนี้อันดับแรกก็คือ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลามนะครับ
เออละหลาม
ยัดข้าวโบกนั่นนี่แล้วห่อมาต้มก่อนแล้วก็ค่อยไปย่างไฟ
ข้าวหลามฝีมือไผข้าวหลามฝีมือไผ
ฝีมือพี่แรมมี่ครับ
ฝีมือ พี่แลมมี่จ้า <laughs> อันข้าวหลามเนี่ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อพี่น้อง
พี่แลมมี่บ่ได้เฮ็ดให้กินง่ายๆเด้ว่าติอ่าน่ะน่ะ
แม่น ต้องเป็นพิเศษค่อยสิได้กิน
ต้องได้กินต้องกินต้องเฮ็ดท้องให้ว่างตัวนี่แหม
อืม แม่น FC อยากกินบ่ถามเพิ่นเบิ่งดู FC อยากกินบ่
FC อยากกินบ่น้อเนาะข้าวหลามนี่เด้อพี่
กดหัวใจให้น้ำในเด้อคันจะกินเด้อ
ถ้าอยากกินก็มานั่งกินใกล้ๆมาดามพี่เด้อเจ้ะ
มาเด้อค่ะ
มาดามเฟเวอร์เปีย
มาดามสิจองบังหนึ่งเด้อจ้ะเอาไว้จะไปนอนกอดก่อนสิกิน มื้ออื่นเช้าก่อนสิกินเอออากาศดีดีจ้ะอากาศดีแฮงบรรยากาศดีแฮงบ่ร้อนบ่หนาวพอดีค่ะ
แม่น
เออพอพอนอนพอดีนี่ล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโคโลยบับอัน
อยากให้พี่น้อง
ด้นฟืนซะเนาะ ตากล้อง
ป้องไปมานอนมาอยู่นำบรรยากาศจั่งซี้เด้
เนาะ
เนาะหายากเลยค่ะ ความสุข
อ้าว
ชีวิตแบบพอเพียง
เอามาดามฝากความคิดฮอดคิดถึง
อย่าไปฟ้าวอะไรเด้อครับน้ำเงินเสียนเงินล้านนะ
แม่น
ตื่นขึ้นมาก็ให้ได้เงินแสน
หาความสุขให้เจ้าของบ้าง
แต่ละมื้อก็ให้นอนฝันดีก็อย่าให้ผิดกันกับผัวกับเมียล่ะ
มีอยู่ติผัวหั่นน่ะ
อ้าว
โอ้
คือว่าโสด
เออเฮ้ยคือว่าโสดเนาะ
โอ้ ฝันความฝันฝันฝันบ่ดี
โอ้
เต้นผู้ใดนั่นน่ะ
หือเต้นผู้ใดคือ
เต้นผู้ใดน่ะ
โอ้เต้นเต้นมาดามพาวเวอร์เกือบจ้านอนผู้เดียวได้จ้ะเนี่ย
เหลียงๆน่ะ
ปาด
อ้าติโถ่
ผู้เดียวจังไดคือเต้นบักไง
เอาเพื่อไว้หามีคนมาย่องยามมื้อคืนจั่งซี้นะ เพราะว่าฝากไว้แล้วพิกัดไว้แล้วหามีคนเข้ามา
อันคือจังสี่ตัวครับ
ว่าที่
จ้า
อันมาดามเนี่ย ในเต็นท์เพิ่นสิมีของวิเศษเด้เพิ่นสิมักห้องนุ่มๆเข้าไปเบิ่งเด้แมวเกล็ดสีอยู่ในหันตัวครับ
แมวเจ็ดสีเขาอยากเห็นหลายคนแล้ว
เออ ผู้ใดมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้ออยู่ในหันน่ะมันมีแมวเกล็ดสี
ดี
อืม
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่
เอาน้องบ่พอแล้วติ
อืมมีแมวเกล็ดสีเด้อ
เอาไป
อ๋อ โอเคแล้วล่ะค่ะ
จ้ะ
แมวเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
มื้อนี้มีหยังแหน่
มื้อนี้เมนูเรานอกจากบั้งข้าวหลามแล้วก็สิมีเมนูอัน นี่ล่ะอิหยังเกาะหึ
หมูย่างค่ะ
หมูย่าง
หมูย่าง หมูย่างมันมันแดดเดียวเดะ
อันนี้มันฝรั่งค่ะ
บ่มีแดด อืม
มันฝรั่งลูกชิ้นแล้วก็
แต่เป็นเป็นมันนิโก
อืม
ไอปูอัดนะคะ ปูอัด
มื้อนี้เราสิย่างหมูแบบ อืมนี่ล่ะ
แล้วมีเครื่องดื่มพร้อม
ตำบักหุ่ง
เครื่องดื่มค่ะมัลเบอรี่
เครื่องดื่มมีหยังแหน่
แล้วก็อ่า เครื่องดื่มเป็นน้ำน้ำองุ่นแล้วก็ลูกหม่อนนะคะ
โอ้ น้ำองุ่นแล้วก็ลูกหม่อนนะคะ
อุ้ยสุดยอด
ผลไม้เรามีหยังแหน่บักยมดอง
ผลไม้มีมะยมดองมีมะนาวมีกล้วย
มีกล้วย กล้วยมื้อเว็นนี่ติ
กล้วยบางเว้นแต่กล้วยในรถก็มีอีกเดี
หมูอยู่ข้างบนค่ะ
เดี๋ยวจะมาลองชิมแบบกินแบบผสม
มื้อนี้มีเมนูหลายอย่างพี่น้องเอ๋ยหมู่เจ้าอยากกินนำตุข่อยบ่คันอยากกิน
เออ
ก็ส่งคอมเมนต์มา
ถ้าอยากที่ได้กินเกีย
ส่งคอมเมนต์มาตั่ว เอากินทิพย์ก็ได้เนาะเราก็สิกินทิพย์ส่งไปฝาก
เกีย
อืมกินบางนี่หอมนอกจอเนาะ
อืม พู้นแหล้วจักหน่อยพี่แหลมนี่ก็สิย่าง อั่นหมูเนี่ยหอมฮ้วยๆไปหาหมู่เจ้า
อันเธอ เธอได้ใช้ไหมที่ตั้ง
อืม โอ้เอาน้องเบียร์ได้ที่แล้ว ตอนนี้บั้งข้าวหลามเรากำลังได้ที่พู้นน่ะโอ้ยพี่น้องบั้งข้าวหลาม
เขาก็มีที่ตั้ง เปิดเพลงมันบอกเอาเปิดเพลงเปิดเพลงให้ฟัง
อืออ้าวหอมแล้วหอมแล้วเป็นตาย่างแซ่บอยู่
คือกันสิดี
อืมหมักเอง หมักเองกับมือ
ไปหาบุญเท
นัวไม่เกินพี่แรมมี่
อุ๊ยหมักเองกับมือนะพี่น้อง
ยังบ่แล้วเดียว
ไปล้างมือใส่บุบัดนี้
ยังบ่โทษ
เอาอันนี้เราสิเลี้ยง
เอออารมณ์ดีแท้
ใจมันบอกเกี่ยว
โอ้ยคักตัวมาดาม
บอกเจ้าของคำเด
พู้นแหล้วโอ้ย
ียว
ลูกคอก็ดี
ที่บอก
<laughs> วันนี้เราสิได้ขายของนะพี่น้อง
ผู้บาดละว่าอายกำลังนอกใจไหลสด
เอ้าไลฟ์สดอีหลีติ
เนี่ยสวัสดีทุกคนนะคะเมื่อนี้บ่มีเสียงเพลงนะคะ แต่ก็มีเสียงหัวใจที่เต้นตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับ
เจ้าอย่าหันมาหาข่อยเด้อ
สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่บ้าน
เจ้าอย่ามาหันมาหาข่อยเด้อ
วันนี้ออกมานอนทุ่งนานะคะ ทุกคน เสียงเงียบๆหน่อยนะ
มือ
แต่รับรองว่ามีเฮ
เรากำลังไลฟ์สดอยู่ ก็เลยบ่อยากสวนเลา
เอามา
อันนี้หยังอันนี้
ฮะ ว้าย อันนี้อีปูนา
ผู้บาดละ
นี่ปูนี่ปู
เบิ่งๆๆๆๆ
สดสดๆเลย
ว่าอายกำลังอุ้ยไปเอาอัน
เบิ่งดูเบิ่งดู
iPad มา
เอ้า
มาเปิดเพลงออมๆกัน
ป๊าดเราต้องเฮ็ดจั่งใด
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะ
เฮ็ดจั่งใดกับปูน่ะ ผู้หนึ่ง เราต้องเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดกับปู
มาเด้อมาเด้
ข่อยว่าเอาไปให้ยายซะ
อพี่น้องปองไปเอ้ย ดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะวันนี้
แต่เราได้จีบ่
กี้ก็ได้
อืมเราต้องเอามาจี
มาดามจะพามาดูบรรยากาศ
เราจีแล้วเฮ็ดจั่งใดเราเอา
ข้างนอก
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
นะคะ
ใส่เสียบไม้คือจั่ง
มาดูบรรยากาศมาบ้านเล่นบรรยากาศข้างนอกเด้อเขา
อยู่อั่นเชียงคานบ่
อย่าไป
นี่
มาแล้วข้อจอเข้าใจให้เลยเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดทีละส่วน
โอ้
จ้า
ยพี่น้อง
กินไปเรื่อยๆเมื่อคืนมื้อเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ
หมู่เจ้าอยากนำ อยากอยากกินนำตุข่อยบ่
นี่นะคะมือนี่
ต่อแจงปัดรถ
ป๊าดตุข่อยคือคิดฮอดหมู่เจ้าแท้ FC แหม
มานอนนี่เด้อ จุดที่กลับอยู่ตรงนี้
ข้อยก็อยากให้มานั่งอยู่นำนี่หลายๆคนเด้อ
ค่อยให้โอกาสเจ้าหานาที
เอาเป็นหยังมาดามเจ้าเฮ็ดหยัง
มันที่หานาทีอีหยัง
ฮะ
แบตเมื่อเตะ
ผู้เบิ
อืม
ดละว่าอายกำลังนอกใจ เขาเนี่ยละเทียดเห็นมานอนอยู่ด้านนอกเลยค่ะนี่
อืม
โอ้ย เป็นตาห่อนสดให้เห็นกันสิมาไล่สดให้เห็นปานนี่ละ
น้อง มื้อนี้คืนนี้ มาเป็นออเดิร์ฟพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมู่ข่อยเฮ็ดงามบ่พุ่นน่ะ
สวัสดีทุกคนทานข้าวกันหรือยัง
อัน อันนี้ก็ซื้อ
มาเด้อมาเด้อมานี่อัน
ซื้อมาประดับประดา
เห็ดเห็ดอันมัก
เฮ้ย โอ้มื้อนี้เรามีข้าวโป่งพร้อมติ
เว้ยเขาปวงเลยเนาะ
ป๊าดที่โต
เมื่อนี่ เฮ้ย
นะคะหมัก
บ่ปวงแต่เข่าดิคนกับปวง
คนกับโป่งที่ย่างเขาโป่งคือจาก
ปวงแบบปวงแบบ
ย่านข้าวโป่งพุ่นน่ะ
เขาโป่งบอกคุณต้อสวัสดีค่ะที่ไหนคุณ
กับปวง
เราเราเรามีมือ DIY ที่ดีตั่วเลาเฮ็ด
เจี๊ยบ จะถูกนอนแล้วค่ะมาเด้อเลย
เอ
เป็นเป็นอืม
เปื่อย
อทักษะชีวิตสูงตัว
คุณเปื่อยสวัสดีค่ะคุณเปื่อย
โอ๊ยคักตั่วซั้นน่ะ
แม่ตะกี้แล้วไปรบอยู่สงครามเวียดนามของตัวนี้
ยินดีต้อนรับ FC ใหม่ FC เก่าด้วยนะคะ ที่เข้ามานะคะ
ก็เลยตื่นขึ้นก่อนห้วย
ไงสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยตัวนี้ฮาเอ้ยวะ
มีปิ่งหนูบอบมีค่ะบอมีบอมีหนูมีแต่หมูกับข้าวหลาม
เอ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ส่งความสุข กับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าถ้าฮักคิดฮอดคิดถึงก็คอมเมนต์มาหลายๆได้จ้า
มีแต่หมูกับข้าวหลามเลยมื้อเนี่ย มีได้หมู
คลิปต่อไปสิเป็นอย่างนั้นก็ต้องติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อโอ๊ยมื้อนี้
แมน
น้องอุ้ยสิออกมานำอยู่แต่ว่าตอนนี้เราไปขึ้นขวางอยู่
มีแต่หมูกับข้าวหลามเด้อมื้อนี้เด้อบ่มีหนูเด้อ
ขึ้นขวางหรือขึ้นหยังเกาะ
ขึ้นกองขึ้นกอง
อ๋อ ไปขึ้นกวางอยู่
ขึ้นของ
มื้ออื่นเราสิมีงานเราสิมีงานไปอำเภอภักดีชุมพล
สวัสดีทุกท่านนะคะที่ไปเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปเอาเอ่อ
ไปตีกลองทางพุ่นล่ะน้องมาดไอ้ไอ้อ้วนว่านั้นก็ไปเบิดซุคนเอามื้อนี้
iPad กับแนวชาร์จแบตมาก็เด้อจะเพิ่งไปใส่เด้อที่นี่แหละ ไปเอา
ความสุขตรงนี้แก่พี่กับน้องสุผู้สุคนเด้อจ้า
iPad กับแนวชาร์จแบตมาแป๊บ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องน้องสีสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
เข้ามาแล้วช่วยเข้าจอเข้าใจให้หน่อย
บายครับ
น้องเบียร์มาดาวบ๊ายบาย
นะ บ๊ายบาย มานอนพี่เด้อผู้ใดบ่มีหมองนอนก็